นักฆ่าทำให้คนคนหนึ่งตาย ส่วนผมทำให้เขาหายไป
กูทำงานกูเสร็จแล้ว มึงมีเวลาไม่เกิน2 ชั่วโมง จัดการให้เรียบร้อย
ผมชื่อเว คนบางกลุ่มเรียกผมว่าคลีนเนอร์ ผมเชื่อว่าการทำงานอย่างเป็นระบบและรัดกุม มันทำให้พวกเรารอดจากตำรวจได้แทบจะ100%
พี่เอ้ยทีมเดียวกัน ไว้ใจกันหน่อยดิวะ
เจ๊ เราขอย้ายมานั่งกับนายได้เลยได้ปะคุยกับนายแล้วมันสบายใจดีอะ
มันอย่างเราอะ เวลาใครมาอยู่ใกล้ๆแล้ว มันจะซวยไปด้วย
เป็นแฟนกันไหม ความบันเทิงรอบสองรออยู่นะ
กูยังยืนยันเหมือนเดิมนะว่ากูไม่อยากให้มึงคบกับผู้หญิงคนนั้นเพราะมันจะทำให้มึงกับกูเนี่ย หาย
เราจะไปล้างแค้นให้ฝ้าย เราจะจบเรื่องนี้ด้วยกัน
เลือกเอาแล้วกันว่ามึงจะหนีหรือมึงจะคลีน
คนเราเนี่ยนะ มันไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะมีลมหายใจต่อไปหรือเปล่า